งานเข้าพี่น้องอยู่ๆเลื่อยวงเดือน พังอะไรไม่รู้มันกระเด็นกระดอนออกมาจากเครื่อง งงมากเลย อะไรวะ
ไม่ได้ไม่มีนุ
เออ นี่ มันเป็นเขม่าออกมาจากเครื่องนะพี่น้อง ไม่ติดเลย พังเลย นี่ มันเป็นเศษเหมือนเศษพลาสติก
กรอบดูเลย
ฮะ
มีตรงนี้ละลูกโลก นี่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 ดูนี่กันดูนี่
ไหน
นี่ดูกันกันกินนี่กันตำมีดู กลมดูนี่
เฮ้ย
เสียดดิเนี่ย
เออ มันคืออะไรอะ
ปันกันกี่ลูกกี่ปุ่นอามิน
เออ พังเลยพี่น้องเอ้ย อะไรวะ นี่มันมี เศษ เออ มันมีเศษเป็นเศษพลาสติกกระเด็นออกมาจากตัวเครื่องนะพี่น้องเอ้ย ยังไม่รู้เลยว่าเกิดจากอะไร อยู่ๆก็พังเลย
ก็เป็นพัดลมผัก ไม่เป็นไง อันมีเสียดได้ดีเลย
ไม่น่าจะเกี่ยว เฮ้ย จบข่าวเลยบ่นี่ <laughs> พังเลย
เนี่ยมีเสียดเนี่ยบางคนเนี่ย
ไม่ติดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้
ลมเดือดรถ
เลื่อยวงเดือน ได้ใช้แค่ บ้านลุงเลื่อนงานเดียวจบ อะไรวะนี่
เนี่ยดีกว่า
ก็มีประกันให้หรือเปล่าวะนี่ เลื่อยวงเดือนนี่
มีเสียดนี่โคลง
ก็หมุนได้ปกติอยู่นะ อืม พังเฉยเลย มันมีเหมือน พลาสติก
เสียดมัน
มันเป็นพลาสติกกระเด็นออกมาจากข้างใน พังเลย
มันปั่นปั่นกรอบมันนิ้วมันนิ้วนั่นแหละเนาะไอ้ลุง
อืม
ปั่นขอบ
เป็นเศษพลาสติกเลยพี่น้องเอ้ย กระเด็น
ปั่นกรอบไปห้องดิ
อืม
นี่นี่ปั่นวน
จบข่าวบัดนี้ไม่มีอะไรตัดเลย เอาทีนี้เราจะมา ใช้ลูกหมูในการตัดนะพี่น้องเอ้ย จบข่าวเลื่อยวงเดือนเรา เฮ้ย ยังไม่ได้ตัดอะไรเลย เมื่อกี้เมื่อกี้คมเรื่อยมันไม่ค่อยคมผมก็เลยมันรับคมใหม่ รับเสร็จแล้วว่าจะมาตัด พังเลย เอาเอาลูกหมูเอา คือหรือเปล่าลูกหมูนี่ ขาดอยู่ได้เนาะ โอ้แต่ว่าไกลเกินเนาะ โน่นโน่นกว่าจะเสร็จเนาะ
ลากลากยาวก็เว้ย
เออ
มาไป
โอ้ควันกบ
ยางเฮาก็เทียบไม่ได้เลย
ไม่ชอบนะพี่นะคมเรา ก็
อืม
โอ้เหนื่อยเว้ย
ก่อนปุ๊บ
แต่ว่าใบมันไม่แตกแล้วตัวนี้คักแล้วเนาะ
ลายเม็ด
อ่า โอ้เอาใบของมันดีกว่า รู้สึกว่ากว่าจะเสร็จน่าจะนาน พี่น้องเอ้ย เอา
มืดแล้วในเรื่องแบบนั้นอะไรเจ้า
นี่ตึเลยนะตึเลย
เฮ้ยกุ๊กนี่ ไงเจ้า
เออ
กับ
อืม
นี่
อืม เอาลูกหมู ไฟฟ้ามา อืมที่แล้วบ่เนาะบ่นี้ เอาลูกหมูไฟฟ้านะท่าน ถ้าลูกหมูไร้สายมันจะกำลังมันจะไม่ได้มากเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวพอเพียบนะ โอ้วิศวะกินแล้วนอนอย่างเดียวบ่ อืม อืม เนาะ อืม อืม ก็จะตัดได้พี่น้องเอ้ย เรือวงเดือนก็พังซะแล้ว โอ้วิศวะตื่นแล้ว เออ โอ้ ไป
โยนแบบ ขนม เดี๋ยวกินนมแล้วไป
ไล่เตี้ยงเลยเวลาดูเนี่ย
นี่แต่ไหน ลาด
อ่ะเช็ด
ดูมาเวลี่เจ็
เช็ดทำความสะอาด เออ มีแปรงอะไรสะอาดๆบ้าง เดี๋ยวจะให้ ทา ทาขอบมันนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทาก็ได้ เออมันนี่ค่ำแล้ววันนี้ เออ อ่ะเช็ดทำความสะอาดทั้งสองเลยเอาอุปกรณ์ลงมา จะได้เอาขนเข้าไปในข้างในนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเลื่อนเลื่อนออกแล้วก็ค่อยทาขอบมันนี่ ทาสีขอบมันนี่ ขอบมองเขาตัดนี่ อืม ไปไว้ในลังพุ่น เก็บอุปกรณ์